เราก็จะได้ทำพิธีเจริญชัยมงคลให้กับเรียก ความสุขความเจริญให้กับตัวเองนะครับ วันนี้เราก็ จะได้กล่าวอัญเชิญนะครับรอบทิศทาง ทุกสถานที่ที่จะได้มาวันนี้นะก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงเข้ามาประทับตรงนี้มารู้เห็นในการนี้ เสีย เสียวันนี้ เป็นวันดี สี เตียวิเศษสถาพลเป็นต้นโดยพระอินทร์สวนผู้เป็นเจ้าทองเธอจึงสาบสารพระบาท โคกระทิงสิงโตโคสุภราชนี่ไม่ขาดอยู่เป็นแถว พระยุพัดจะโกจากาศกายแก้วนกจึงเซลเซทั้งป่าพืชเต้าปลาตัวผู้สัตว์สารพัดพี จะมีสิ่งที่นี้จะตาให้เป็นความขวัญกระแสสี มีวารินไหลลงมาผู้ปัญหาวายเป็นแถว สุดที่เลวก็จะพัน ระนอง ครั้นจะว่าก็จะเชื่อความท่านจึงจะนำเอาเรื่องหกม้วนนั้นก็มาตกเป็นห้วยกองกว่ารอง ให้อยู่คือครูสิงสัตว์ตื่นกันหากินเมฆบัวทิพย์คลุมอากาศนี่ก็กลาด อะไรโครน เชิญขวัญเจ้าแม่เอ๋ย เจ้าญาติที่อยู่ทุ่งผาตาแดงเมืองละแห่งทุ่งกระโดด เข้าพันโดดเมืองทองลาดและตลาดและบัดแกลงเข้า ตำแหน่งแขวงอภงออกจากลงทุ่งแมลงเข้าตำแหน่งแขวงนาตะขวัญ ขอบเขตข้างทุ่งแม่ขาวบางกระเจ้าทุ่งแม่ขายมาบรได้เลยนะ มา มีน้ำถึงไม่กรองเรียบริมคลองถึงเรื่องสั่งข้ามเกาะกลาง
เหลืองแข็งเวลาอีกครั้งพี่ เหลือง
ถึงยาเอ็นพอละเฮ
แข็งเวลาอีกครั้ง เวลาอีกครั้งตอนไหนอ่ะ ผมจะเล่านะฟังที่ฟังมาเลยผมจะแข็งตอนไหนมาก่อนอ่ะ
พงยดา ก็เชิญขวัญเจ้าแม่เอ๋ย มาเถิดนะแม่มามาจะเรื่อยรา
ผมบอกเงียบไปแล้วน่ะ มาของผม
สิบปี
แล้วแต่ว่ามันโดนเตะ
รู้เศร้าเก้าปีรู้มอง
มาผมเงียบไปแล้วนะ มันสิ
เมื่อพระสุริยันจะสอดทองก็ไม่ไม่ข้ามไม่ผูกคือ
มันมามันผมไม่ได้ไง ยังไง
กระบือ คือเยียบยับไม่แลคือแต่หัวคำเย่ท่านรอ
ทำลงกันเนี่ยเสียงเปลี่ยนแปลง
ย ให้หลังบ้างไปจับไอ้หมูไม่สิล้นไอ้ลูกล้นไทยรอกไอ้ตะพองซ้ายที่สาม
อ่า คุณจะมา
ไอ้กระนามซ้ายที่สี่ไอ้สุรีรองโคปลายจับไอ้หลอกไอ้กึ่ง
นี่จะมาโน ตาตาจะมาโนก็ก็
เอากระดึงของมาซ้ายไอ้สีละไม
สิบคนแล้วนะแต่ทั้งเจ็ดเนี่ย ประมาณครึ่งกัน
ซ้ายที่ธรรมรงในยุเรียงในพงในสา
นี่มันก็ได้เลยแล้วเนี่ยนะ เด็กเป็นครึ่งนะ
นี่มาในทองจับจองกันเข้าเร็วๆเรียกชาหมดข่าวหมดปลา
เพราะตอนนี้ก็ให้เช็ค ไปเท ลงให้
เส
ชุดว่าเพลงนะ
ชา จะรอ
เออก็ เนี่ย ว่าหน้าที่มาใช้หน้าทุนกันนะ
หลังบ้างไปเอากระดงไหมาใช้ชุดเอาคืนความไปทิ้งที่จากลานหลังบ้างก็มาทำเพลง
ก็ด้วย แล้วตอนนี้หน้าที่ไม่พอกี่เราพูดอ่ะ
เส้นการอยู่เออพรุ่งนี้เช้าเห็นลายมือสนัดหลวงประชา
พูดแค่นะเออ ในเรื่องหน้าที่ ให้
ก็เข้ามาพาด
หน้าที่เขาพูดแล้วว่าจะเรื่องการประวากันว่า
ที่อยู่โบ โบ
เรื่องการประวากัน
ย หลังบ้างก็กุศลบังโรยโอยเอาถ้าเป็นครั้งสำเร็จข้าพเจ้า
มึง
จะขอรัตนพรต้นลำลายเชิญขวัญเจ้าแม่เอ๋ย มาเถิดนะแม่
ตีไม่เชียร์หนูอ่ะมี
มามา
ตีไม่เชียร์หนูมีอยู่แค่สามคนเนี่ยแข็ง
มาสู่ยุคแก้วและวังทองให้ลั่นกองขึ้นสามที
มีสองคนเนี่ยตัวรัก
ผู้ใดเสียงดีโห่ร้อ
เราไม่มีบางวีเลยไง เดี๋ยวฉันมาเล่
งโดย
ก็
ช่วยโอย
ตำรวจผมไม่ถ่ายแล้ว
ชา
ตำรวจมันช่วยอะไรแล้ว
ย โอ้ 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 ต่อไปนี้ก็ ครับก็ เออไม่เป็นไรเดี๋ยวติดครับ สาธุ สาธุสาธุ ขอให้ ลูกหลานทุกคนของชาวยดาและสถานที่อื่นจงมีแต่ความสุขความเจริญนะ โอ้น่ารักจังเลยวันนี้ พุทธังชัยยะนะลูกค่อยๆใจเย็นๆ ความสุข ในงานนี้ อ่าปิด เอาเตรียมตัวหนึ่งสองสามเอากินไข่ได้เลยเอาไป เออค่อยๆนะลูกหกเออเออ เออไม่ได้อยู่ตัวทางกันลูกคนละลูกเออมาเดี๋ยวตรงนี้ก็ได้ เอาขออนุโมทนาสาธุนะฮะการทำขวัญข้าว วันนี้ ก็เป็นวันดีวันศรีมงคล ก็เป็นวันศรีมงคลที่ได้ทำขวัญข้าวเจริญขวัญให้กับ พระแม่พระโพธิ์ศพนะฮะอาฉะนั้นทุกคนทุกท่านหมดไหมไข่หมดไหมได้ผู้ปกครองเอามารับไข่ได้เลยนะครับ ทุกคนทุกไข่ที่นิมิตดีนะฮะ เป็นข่าวที่นิมิตดีใครได้กินไข่ ทำขวัญข้าวเป็นข่าวลูกแรก นะ เอ๊ะ ทำไม ไข่แล้วอ่ะสุกแล้วเหรอเออเออ เออกินได้แล้วลูกเออ เหลือไหมเหลือไหม เออก็ขอเชิญนะ อ่าร่วมด้วยช่วยกันนะทุกคนทุกท่าน อ่า อาพิธีกร อาพิธีกรชี้แจง เออ อ้าวเราเห็นใครแล้ว ใคร เหลือเยอะเลยเรียนเชิญเลยครับผู้ปกครอง ขอเรียนเชิญผู้